โอเคครับ ก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์ซียูนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้า หน้าอะไรวะ หน้าสุสานกันอีกแล้วนะครับผม หน้าสุสาน ต้องบอกว่าหน้าสุสานเนาะ นะฮะ ก็ ตีนก่อนนะครับ จังหวะนี้นะฮะ นะฮะ เอาหมอคลิกดาบครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หมอคลิกนินจาฮะ เอาดาบลงเลยครับ จังหวะนี้เร่งรีบนะครับผม ขอหนึ่งรอบนะ part นี้อาจจะเป็น part ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ น่าจะประมาณนั้น น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบ มาถึงดาบ skill มูเลยฮะ อาจจะได้ยินเสียงรถนะ จังหวะนี้วิ่งนินจา นะฮะ ธนู buff ตัวเอง ส่วนหมอไม่ต้องเก๊กครับ รีบๆนะฮะ เก็บรอบอย่างรวดเร็ว จังหวะนี้ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ ตอนแรกสัญญาว่าจะลงชั้นสองกัน ยังไม่ได้ทำเลยครับ เดี๋ยวรอผมว่างผมจะทำชั้นสองเนาะ วันนี้เราก็มาลงชั้นหนึ่งนะฮะ หลังจากห่างหายไปนานเรามาเช็คกันหน่อย ว่าวันนี้ไอเทมตกไหมนะฮะ จะเห็นได้ว่าวันนี้หมอเปลี่ยนคลุมใหม่เนาะ เป็นคลุมสินแสนะฮะ ดูสวยงามฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งยิ่งขึ้นนะฮะ อ้าว ทำไมธนูไม่ตี ธนูซิดบัฟใช่ไหม โอเค นะฮะ ไปละ มอนเตอร์ไม่สนใจ ไปแล้วฮะ จังหวะนี้วิ่งธนูไป เฮ้ย วิ่งนินครับ ก็วิ่งธนู จ้าไปเลยฮะ ยาวไป ดาบดูอยู่จุดนั้นจุดเดียวได้นะ ดาบอยู่คนเดียวได้ นินจากับธนูสองคน สองตัวนะ ส่วนหมอยังยืนอยู่ อ้าว เฮ้ย มอนเตอร์บั๊ก นะ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บมอนเตอร์ตรงหมอด้วย ชิบหาย เมื่อกี้ไปไหนมาวะ ลาพักร้อนเหรอวะ นะฮะ จังหวะนี้ยิ่งรีบๆอยู่ นะฮะ คลิปจะได้จบไวๆ นะฮะ เพราะว่าลงแค่ชั้นหนึ่งน่าจะไม่นานมากสักเท่าไหร่ ดาบต้องวิ่งกลับไปที่หมอ เพราะมี monster เหลือรอดหนึ่งตัว โดยปกติแล้วต้องตีตัวเฉพาะตัวอ้วนเนี่ยมันก็เปิดนะ ไม่ต้องจำเป็นต้องตีงู แต่เอาชัวร์เราเลยตีตีสักเลี่ยงเนี่ย ตีเพื่อความชัวร์ครับ รอบนี้เราอาจจะลงช้าหน่อยนะ เนื่องจากดาบไปเสียเวลาอยู่ที่ monster หนึ่งตัว นะจะเห็นได้ว่าผมแบ่ง แบ่งโซนการอยู่ตำแหน่งที่แบบจัดการ monster นะ ธนูจะมาอยู่ในตรงโซนนี้ ส่วนดาบอยู่ตรงนี้นะฮะ ดาบจะไปช่วยส่วนของนินจา ส่วนธนูเนี่ยให้มันลอยอยู่คนเดียว เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็วิ่งหมอครับ หมอไม่มีส่ง โอเค ใช้เวลา ห้านาที สี่นาทีเลยนะฮะ คือเราเสียเวลาค่อนข้างจะเยอะ นะวันนี้ แต่เราอาจจะจบเร็วก็เป็นไปได้นะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีปาปริก้าเฉยไม่เกี่ยว ประตูไม่เปิด คิดว่าจะเซอร์ไพรส์อีก นะฮะ ไม่น่าเซอร์ไพรส์นะฮะ อันนี้คืองานงานอดิเรกของผมนะ ลงสุสาน หาเทมมาขาย ซึ่งคนอื่นก็ลงกันเยอะแยะนะ เยอะแยะตาแปะมากมาย นะฮะ สุสานช่วงนี้ถูกนะ แต่ผมก็จะลงนะ เผื่อได้กันสิบ ได้หมอกอะไรพวกนี้ เอามาผลิตอาวุธเล่นนะ เรียบร้อยฮะ คือมันติดอย่างเดียวครับ ตรงนี้คือบอส บอสมัน บอสมันเกรียนนะฮะ ตรงนั้นจุดๆนี้ คือนินจาไม่สามารถใช้ skill ลดเลือดลดเกราะบอสได้แล้วไง โคตรเซ็งเลย นะฮะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ น่าจะประมาณอีกสิบนาทีเนาะบอสตาย ผมคิดว่านั้น อย่างนั้นแหละ นินจาตีเข้าเบามาก หลายคนอาจจะคาใจใช้ท่าเก้าสี่อีกแล้วพี่ ทำไมมันโดนใจเลย มันติดปราณง่ายกว่าครับ นะฮะคำถามนี้ถามมาบ่อยครับติดปานง่ายกว่านะ คือมันติดปานง่ายกว่า skill ร้อยสี่อะแต่ถ้าร้อยสี่แต่งงานเนี่ยมันจะถ้าแต่งงานจะใช้ท่าร้อยสี่ไงมันจะเป็น skill เดี่ยวของดาบเนี่ยก็ แหลมติดปานง่ายแต่ผมก็ยังไม่แต่ง นะฮะตอนแรกว่าจะถ่ายถ่ายนะฮะถ่ายตัวออกแต่มันติดมันติดตรงเดียวครับ เงินดีเนี่ยหกแสนกว่าครับมันไม่ไปกับตัวละครนะฮะเราเลย ไว้อย่างนี้นะครับเพราะไอดีดาบเนี่ยมันจะมีตัวพินอยู่ด้วย นะฮะตัวพินเลเวล ค่อนข้างจะ ใช้ได้อยู่นะฮะตัวพินนะฮะ ซึ่งพินผมมีหลาย ไอ ดี มาก นะฮะ ส่วนใหญ่จะดองดองแปดสิบนะฮะเพราะว่าตอนมันสร้างฟรีไงเราเลยได้มานะฮะ ธนูบัฟนี้มันเพิ่มอะไรบ้าง เพิ่มความแม่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคบัฟเลย เพิ่มแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า skill จะตีแรงขึ้น ก็ สองพัน นี่หว่า นะฮะเนื่องจากธนูเนี่ยใส่บวกหกนะไม่ได้บวกโหดอะไรไม่ได้ใส่ทลาย นะฮะถ้านินจาเนี่ยถ้าใส่ทลายน่าจะสวยนะบวกเก้าไฟสิบแล้วเนี่ย แต่วิญญาณยังหนึ่งขั้นเลยหนึ่งช่วงนะ น่าจะเพิ่มวิญญาณให้หน่อย หรือว่าจะบวกเพิ่มโอ้โหไม่ไหวนะเก้า เก้าไปสิบนี่เสียว เนี่ยผมใจไม่สปอร์ตพอกลัวมีดนินหายนะถ้ามีอันสำรองเนี่ยได้อยู่นะกล้าอยู่ <laughs> นะฮะ บวกเก้าซื้อมาราคากี่พันแล้วตอนนั้นนะฮะก็นะ ตอนนี้ถ้าจะหาก็จะหาเป็นธนูครับธนูธรรม บวกเก้านะฮะบวกแปดบวกเก้าได้ทลายนะเอาไว้เก็บบอสนะฮะเอาไว้เก็บบอสสุสานอะไรประมาณนี้นะฮะ เราจะได้ลงสองชั้นแบบชิวๆหน่อย คือ วอลไม่ต้องลงก็ได้ลงในสุสานนะเก็บความดีลงสองรอบลุ้นสุสานสุสานไม่ตกก็ลุ้นดีครับลงสองรอบได้ดีห้าสิบก็เอาไปนะฮะ ลงนานหน่อยแต่ว่าชิวๆนะเราไม่ต้องซีเรียสเครียดอะไรมากเนาะ ทำไมนินมันนิ่ง นินติดหมุนก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวนะ เนี่ยพันสองอยู่นะฮะ ทำไมนินมันชอบนิ่งอย่างวะ ม่อนทำนินเอ๋อวะ ธนูไม่ค่อยติดหมุนเลย ใจร้ายมาก ติดหมุนบ่อยๆหน่อย โอเค เพิ่มโอกาสการเกิดจิตรวม โอเค ไม่ติด โอเคได้แล้ว นี่ขาดบัฟไปอัน งงเองไง เออ มันต้องอย่างนี้ครับ หมุนอีกสิลูก หมุนไปลูก โอ้โห หมุนแต่ damage ค่อนข้างจะเบาครับ buff ลดเลือดลดเกาะหายไปแล้วเนาะ สองพันเจ็ด สองพัน พันสาม พัน สองพันเจ็ด แรม เร็วๆครับ เลือดลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ตอนนี้เก๊กเหลือสี่นาที พอหรือเปล่าเก๊ก สี่นาทีครับ ลงแค่ชั้นหนึ่งเนาะ ขอแค่ชั้นหนึ่งพอนะครับผม ตีไปเรื่อยๆ สุสานคิดว่าอะไรตกวันนี้ ตกหรือเปล่า นะฮะ โอ้โห พรุ่งนี้หวยออกแล้ว นะฮะ เอาละเว้ย เอาละเว้ย ธนูติดปานบ่อยๆหน่อยสิ อย่าช้า ตัวอื่นตีแรงไม่เท่าดาบเลยแฮะ หรือว่าหมอไปช่วยตีเนี่ย นะ หมอก็พกคุมมาเนี่ย นะฮะ หมอพกไม้บวกเก้านะครับ พวกคุมดาบโจมวิธีไกลไว้สองตัวนะฮะ หมอยังมีพื้นที่สำหรับสิทธิ์ระดับสอง สองตัวนะครับ ยังไม่รีบครับจังหวะนี้ รอแมนยูจินครับ ปราณไม่ค่อยติดไว้หนูท่องเที่ยว โอ้โห หมุนรัวๆครับเมื่อกี้ เหลือกี่นาทีเนี่ยเก๊กสองนาที เก๊กเหลือสองนาทีแล้วเว้ยเฮ้ย เร่งกันหน่อย ตัวอื่นไม่ไม่โดนโจมตีเลยฮะ มอนมันมุ่งหน้าไปที่ดาบตัวเดียว สบายชิวๆนะถ้าชั้นสองแบบนี้ด้วยคงจะดีนะ แต่แม่งใกล้จะตายเลือด damage กวนตีน แถมช่วงแรกก็กวนตีนอีกกำหนดอาชีพอีกลงไปสี่อาชีพวาร์ปไปที่ตีนแล้ว นะฮะ ยกเว้นหมอไม่โดนวาร์ปไปนะฮะ buff buff เหลือน้อยนะฮะ buff เหลือน้อยแล้วด้วย โจมิชา แบบนิน อ่ะ โอ้โหโดนวาร์ปอีก buff ตัวเอง buff ตัวเองหน่อย เพิ่มความฮึกเหิมครับ น่าจะไม่เกินสิบห้านาทีเนาะ ดูจากเลือดบอสประมาณนี้แหละ หมอก็ไปยิวที่แบบ ตัวบอสแล้วฮะ โดนวาร์ปไปเมื่อกี้ ดาบเป็นหัวนะฮะ เก็บแบบอิสระนะฮะแบ่งแล้ว เราจะให้ตัวนินจาเก็บ เพราะนินจามีพื้นที่ว่างค่อนข้างจะเยอะ ธนูไม่เท่าไหร่ หมอไม่เท่าไหร่ ดาบก็ไม่เท่าไหร่ ดาบมียันเยอะครับ คือเราจะไปทำคลิป ล่าบอทกันไง แต่ยังไม่ได้ทำต่อ จังหวะนี้นะฮะ ภารกิจคลิปเยอะเหลือเกินนะฮะ กล่องบอทใหม่ก็ยังไม่ได้ทำจังหวะนี้ สุสานอะไรตกครับค่ำคืนนี้ ลุ้นกันหน่อย ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ขอสวยๆ สองชิ้น สามชิ้นว่าไป อะไรวะเนี่ย น้ำตาแทบไหล กระเด็นออกมาเลยฮะ ไม่เห็นนะ สุสานที่รู้ๆไม่เห็นสุสานแน่นอน จังหวะนี้ เท่ากับมาหาหินระดับสูงอะ นะฮะ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ประสบความสำเร็จอีกเช่นเคยครับ คือไม่มีสุสานนะฮะ เฮ้ย แย่ แย่จังนะฮะ ออกมานอกดันแล้ว ออกมานอกสุสานแล้ว ชีวิตช่างเศร้าเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปห้องอื่นกันบ้างนะฮะ ถ้าลงเนี่ย คือเหมือนผมจะลงแค่ห้องห้าห้องเดียวมั้งนะฮะ เลยเผื่อไม่ตกนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะฮะ กับผม TheMr.Iseeyou ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย